อนุญาตให้จีบก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ข้างฟังมนต์ศาสนาบ่พอยังต้องเสียใจบทเรียนจากสุมผู้สายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจ้า บังเอิญมันไกลเด้อผู้บ่าวเด้อ ขออนุญาตพี่แอนอรดีด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงแดนเซอร์ดังๆเนี่ยค่ะ ด้านหน้าลุกขึ้นได้นะจ๊ะ งานนั้นก็เป็นเพราะว่าเราไม่เคยหนังสือ คนไม่เคยด้วยแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่าบ้านนอกก็สร้างเขาก็ชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้บุรีมักก็แล้วแต่โนสโนแค่ ตัวแม่สยาม ตัวแม่จ๋าตัวแม่จ๋าด้านหลังว่าไงเนาะ เชิบเชิบ สู้เขาเด้อแดนเซอร์เด้อ ขอบคุณค่ะ มาไล่พวงใหญ่ออกแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะ สู้เขาเลยสู้เขา เตรียมด้วยทุกรอบนะจ๊ะแม่จ๋า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม มีบ่น้อ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนรวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันน่าอีกรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่จ้า อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนรวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นมันงามเนาะจะแม่นมันงามเนาะจะแม่นมันงามเนาะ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  เอ๊ะ เยอะ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ พิเศษปากลาครับปากลาครับผู้ใดอยากได้ไอโฟนเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ พ่อว่าเอกรัตนบุรีบ่ ลาคำแพงเอ่ยเบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนคิงลาพอมีแหงก็จังว่าเป็นโลกหักหลายเป็นลูกผู้ใดก็เป็นตาหักตาแพงไม่เฮ็ดใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพง ไม่สูนคิงแน่ เมื่อถือบักลามีไปมาใส่เพิ่นมีอยู่บ่ถ้าเธอพอใจบ่นอคำแพง อันนั้นบ่มีใจบอกก็ได้เคยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาพ้นไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งละเคยพอมวนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เอื้อยพ้องสิเป็น ขอบคุณชอบอะไรจากแม่บุ๋มบิ๋มด้วยนะคะ เตรียมตัวอีกรอบนะจ๊ะ ลาคำแพงเอ่ยเบิ่งแยงในบ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนคิงลาบ่มีแหงก็จังว่าเป็นลองหักหลายเป็นลูกผู้ใดก็เป็นตาหักตาแพงไม่เฮ็ดใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูนคิงแน่ เมื่อถือบักลามีไปมอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่อาเธอมอไซค์บ่นอคำแพง อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เคยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลยพอมวนไว้ขอแค่บักลาพอใจที่เท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ อันเงินบ่มีใส่บอกก็ได้เคยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยแล้วแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ต้องละเคยพอมวนไว้ขอแค่บักลาพอใจที่เท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เคยพ้องสิเป็นขอแค่บักลาพอใจที่เท่าคนนี้จริงใจอีหยังก็ได้ เคยพ้องสิเป็น เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะผู้ใดปรบมือค่อยถือว่ามันทีหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ป้าที่โทษตาสอนบ่พ่อแม่ เอฟ ซี ป้าโถไปตามมาจัดอีกก็ได้ละพ่อ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้ออีพ่ออีแม่มาจากจังหวัดใดแน่นอนจ้าเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลบ่เนาะนี่ขอนแก่นน้ำกันแม่นบ่ค่ะ ปา
มาตหลายจังหวัดเพื่อมาตุ่มมาโฮมกัน
โถ
ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่มอบให้นะครับกับ วันนี้มือ
แม่นค่ะ
ไหวอ่อยอคู่ใหญ่มือดีพ่อคู่แม่คู่มาและก็พิเศษสุดวันนี้จัดใส่งานวันเกิดลูกสาวนะครับ Happy Birthday ไปแล้ววันที่นี้มาไล่มาแล้ววันที่มาขึ้นมาในส่วนนี้แล้ววันที่นี้
เอาไปนั่นอีกบ่พ่อ
ครบ พอท่านเหมือนเอครบรอบครบรอบสิบเก้าปีนะครับลูกสาวมาพอลุงพอการใช่เออผ้ามานี่ก็คือจากพลังเงียบนะครับไลฟ์สดทางช่องพ่อการชัย มือไล่วันปิดฤดูกาลก็ไปแล้วล้านหนึ่งแล้วมาวันนี้ยอดเท่าไหร่พ่อกรรชัย
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนค่ะ
วาดโทษ
อันบ่ อันนี้คือแสนเด้บ่แม่นแสนสาหัสเด้บ่
เออเงินแสนนั่นแหละเอาคันคัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพอการใช้นะคะเด้อ
เอาไปพ่อลูกสาวกัน
เอาลงอีกแหน่มันคือสูงแท้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันที่สิบสามกรกฎาคมครบสิบเก้าปีของลูกสาวสามเกือบสามปีแล้วเนาะอยู่ร่วมกัน
ค่ะ แม่นค่ะ
วันแรก ที่เดินเข้ามา ก็ยังเหมือนเดิมวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมและวันต่อๆไปเราก็รักกันเหมือนเดิมครับลูกครับตอนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ ก็ยัง เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่ออีกคนหนึ่งนะคะที่
ครับ
เห็นเฮลามีทุกมือนี้เนาะค่ะเนาะมีทุกมือนี้ได้กะย้อนพ่อนี่แหละค่ะภาพหาภาษาเนาะค่ะเนาะเรากะจักเราเฮ็ดอีหยังของเราในแต่ละมื้อย่างถ่ายคลิปจนว่าขาลอยเพิ่นน่ะก็บอกให้เพิ่นพักอยู่เพิ่นบ่พักจักเทื่อเพิ่นว่า
เออ พอพักเพิ่นว่า
เงินมันอยู่ในอากาศเพิ่นว่า
เพิ่นว่าหนีหลายว่าซั่น
<laughs> จักหนีหลายจังไดบุ ให้ทุกคนใส่สูทสีทองสีเหลืองนั่นล่ะแต่ละมื้อก็ได้
ช่วงนี้สีเหลืองกำลังมาแรงลูก
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อคือกันเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
พ่อกันชัยนะครับปีหน้าก็สิ ย้ายวัดเลยได้ปีหน้า
ใหญ่บัดไปใส่
เอาไปอยู่อีกวัด
อ๋อที่แรกไปน้ำห้องหนึ่งสิไปน้ำห้องสองแล้ว ฝากตอนนี้หนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อพิเศษให้คุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าเวทีเนาะค่ะเนาะ ผู้บอ ตั้งแต่มือที่อายนั้นย่างเข้ามา ไอหูบ่น้ออายจ้า พอปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา นำโชคชะตาพัดพาชีวิต